ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า จากการที่ อาตมาได้รับการอาราธนา หรือขอให้มา รับภาระหน้าที่ ในความเป็นเจ้าวาดวัดป่าบ้านตาด ก็ดูแลมาถึงสวนแสงธรรมแห่งนี้ด้วย เพราะสวนแสงธรรมแห่งนี้ก็ได้มอบถวายแก่องค์หลวงตาแก่วัดป่าบ้านตาด เพราะนั้นสวนแสงธรรมนี้ก็ได้รับก็ต้องอยู่ในการปกครอง ของวัดป่าบ้านตาดไป แต่ด้วยความห่างไกลกันเราก็ได้มอบหน้าที่นี้ให้คุณชายปั๊ม เป็นผู้ดูแลเป็นผู้บริหาร ในสวนแสงธรรมแห่งนี้หากแม้มีอะไรขัดข้อง มีอะไรสงสัยหรือมีอะไร ยังไม่นอนใจก็ให้แจ้งเข้ามาก็เพื่อจะร่วมมือกันในการแก้ไขหรือในการปกครองต่อไป แต่ก็ให้ทราบกันอยู่ด้วยว่างานการทุกสิ่งทุกประการนั้น ไม่ได้สำเร็จได้ด้วยคนคนเดียว แม้คนนั้นจะเก่งกล้าสามารถอย่างไรก็ตามก็ไม่สามารถที่จะสร้างความสำเร็จให้เกิดขึ้นมาในหมู่ชนมากมายไก่กองเพราะฉะนั้นในวัดป่าบ้านตาดในสวนแสงธรรมเราแห่งนี้ ก็เป็นสถานที่ที่ รวมหมู่รวมพระมากมายไก่กองและองค์หลวงตาท่านก็ได้ปู พื้นฐานไว้ด้วยข้อวัดด้วยข้อปฏิบัติแม้จะในการรวมกลุ่มกันในการแสวงหาบุญหากุศลก็ตามก็มีกฎมีระเบียบ อยู่ด้วยพร้อมกันเพราะว่าการอยู่กันในหมู่คนส่วนมากนั้นรวมกันมาจากหลายเชื้อชาติหลายวรรณะ ถ้าหากแม้ไม่มีกฎไม่มีระเบียบต่างคนต่างทำอะไรตามความพอใจของตนเองพูดหรืออะไรต่ออะไรตามความพอใจของตัวเองมันก็เกิดการปีนเกลียวกันเกิดการเบียดเบียนเกิดการหลากหลายอะไรต่ออะไรหาความสงบสุขไม่ได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นทุกหนทุกแห่งเมื่ออยู่ในหมู่ในคณะแล้วมันก็ต้องมีกฎมีระเบียบ ในสวนแสงธรรมเราแห่งนี้ก็มีกฎมีระเบียบตั้งแต่เรื่องอาหารการใส่บาตรการแจกจ่ายอาหารการรับประทานอาหารหรือการอยู่ร่วมกันทุกสิ่งทุกอย่างก็ล้วนแต่มีกฎมีระเบียบด้วยกันทั้งสิ้นแหละเพราะฉะนั้นการที่พวกเราอยู่ร่วมกันเป็นในหมู่มากเราก็ปรารถนาให้มีความร่มเย็นมีความสุขความอบอุ่นเพราะฉะนั้นความสุขหรือความอบอุ่นของเราจะเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะทุกท่านทุกคนต้องให้ความสำคัญในกฎในระเบียบ เราอย่าไปแตกกฎแตกระเบียบออกไปหรืออย่าไปเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบตามความพอใจของเราเองถ้าหากเราไปเปลี่ยนแปลงกฎระเบียบตามความพอใจของเราแล้วกฎระเบียบนั้นมันก็ อ่อนแอมันก็เลอะเทอะเปื้อนไปผลที่สุดความอยู่ร่วมกันของพวกเรามันก็อยู่ด้วยความเลอะเทอะอยู่ด้วยการปีนเกลียวกันนั่นเองเพราะฉะนั้นหากแม้พวกเราได้ร่วมไม้ร่วมมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน พร้อมเพรียงกันที่จะรักษากฎรักษาระเบียบหรือรักษาปฏิปทาขององค์หลวงตาที่ได้นำพาพวกเราประพฤติปฏิบัติมาแต่ไหนแต่ไรมานั้นก็เชื่อเถอะว่า สวนแสงธรรมเราแห่งนี้ก็ยังจะเป็นสถานที่ที่เป็นสัปปายะให้พวกเราได้เป็นสถานที่แสวงหาบุญประกอบกิจอันเป็นบุญมีกุศลเพราะ จะเป็นสถานที่ของการอบรมของการศึกษาข้ออรรถข้อธรรมหลักธรรมที่เราจะน้อมนำไปประพฤติปฏิบัติในชีวิตประจำวันของเราได้อย่างสมบูรณ์อย่างยิ่งอย่างแน่นอน แล้วเชื่อเถิดว่าชีวิตของพวกเรานั้นทุกท่านทุกคนที่จะมีความสุขความอบอุ่นไปได้ก็เพราะมีหลักธรรมหลักวินัยแต่เป็นเกณฑ์ในการดำเนินชีวิตถ้าการดำเนินชีวิตโดยหาหลักเกณฑ์หลักธรรมหลักวินัยไม่ได้แล้วชีวิตนั้นหาความเจริญไม่ได้หรอกเพราะว่าถ้าหากขาดธรรมขาดวินัยแล้วมันก็เป็นเรื่องของกิเลส กิเลสที่ฝังรากลึกอยู่ภายในจิตในใจของพวกเรามันก็จะนำเอากายวาจาของเราเป็นเครื่องมือของมันตลอด แล้วการดำเนินชีวิตที่ดำเนินไปด้วยอยู่ใต้กฎใต้อำนาจของกิเลสนั้นจะหาความสุขความเจริญไปได้อย่างไรล่ะเพราะว่ากิเลสนั้นมันมีความทุกข์ของสัตว์โลกนั้นเป็นอาหารให้มันยิ่งสัตว์โลก ทุกข์มากเท่าไหร่เดือดร้อนมากเท่าไหร่กิเลสก็ยิ่งมีกำลังวังชามากขึ้นมากขึ้นในการขบกัด พวกเรานั่นเองเพราะฉะนั้นพวกเราทุกท่านทุกคนก็ล้วนแต่ปรารถนาความสุขเราก็ต้องให้ความสำคัญในกฎในระเบียบในข้อวัดในข้อปฏิบัติ ต่างๆทั้งหลายเมื่อพวกเรามีความหนักแน่นมั่นคงอยู่ในกฎอยู่ในระเบียบอยู่ในหลักธรรมหลักวินัยอยู่ในข้อวัดที่องค์หลวงตาท่านได้ประพฤติปฏิบัติเป็นแนวทางเป็นแบบอย่างให้แก่พวกเราได้เห็นได้ยินได้ฟังแล้วก็ได้ตั้ง ข้อวัดข้อปฏิบัติทั้งหลายเหล่านั้นปูทางไว้ณสวนแสงธรรมแห่งนี้ที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาพวกเราทุกท่านทุกคนร่วมไม้ร่วมมือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเหมือนกับที่องค์หลวงตาท่านพูดไว้ว่ามือของครูบาอาจารย์กับมือของลูกศิษย์นั้นจับไปด้วยกันได้ ทดแทนกันได้ถ้าหากพวกเราจับมือกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วเราก็ช่วยกันรักษาสวนแสงธรรมแห่งนี้ให้เป็นที่สัปปายะ ต่อการประพฤติปฏิบัติต่อการแสวงหาบุญต่อการประกอบกิจอันเป็นบุญกุศลตลอดไปก็ต่อไปลูกหลานของเราแม้จะหมดรุ่นเราไปแล้วก็ตามแต่ลูกหลานของพวกเราก็ยังได้รับประโยชน์ยังเดินตามปฏิปทาของพวกเราผลที่สุดก็น้อมนำมาซึ่งความสุขความเจริญด้วยกันทุกท่านทุกคนนั่นเองเพราะฉะนั้นในการที่อาตมาเองได้มารับภาระอันนี้ก็หวังใจว่าพวกเราทุกท่านทุกคนที่จะให้ความร่วมมือไปพร้อมกันถ้าหากพวกเราไม่ให้ความร่วมมือเหมือนกับที่อาตมาพูดอยู่ในวัดป่าบ้านตาดนั่นแหละว่าถ้าหาก อาตมามารับภาระหน้าที่อันนี้แล้วทุกท่านทุกคนพระทุกองค์ญาติโยมทุกคนว่าแต่ให้ความร่วมมือกันเราบอกซ้ายหันก็ซ้ายหันไปด้วยกันเราบอกฝาหันก็ฝาหันไปด้วยกันคือจะทำอะไรก็ทำพอเพียงกันไปเนี่ยเป็นแนวทางอันเดียวกัน เราก็มีกำลังจิตกำลังใจที่จะอยู่ร่วมหมู่ร่วมคณะแล้วก็นำพาวัดป่าบ้านตาดนำพาสวนแสงธรรมเราแห่งนี้ให้ก้าวไปสู่ความมั่นคงตลอดไปถึงลูกถึงหลานเราแต่ถ้าหากเราอยู่ร่วมกันแต่ต่างคนต่างจะทำอะไรตามความพอใจไม่ฟังกันถือทิฏฐิมานะดื้อรั้นดันทุลังกันเราบอกซ้ายหันมันก็ฝาหันบอกฝาหันก็ซ้ายหันอันนี้เราก็อยู่ร่วมกันไม่ได้อย่างแน่นอน ถ้า อาตมาเป็นส่วนน้อยอาตมาก็ถอยเองแต่ถ้าหากมีญาติโยมเป็นส่วนน้อยเราก็ต้องคัดเลือกพวกนั้นออกไปจากกลุ่มจากหมู่จากคณะเราก็ต้องรักษาหมู่คณะส่วนมากไว้ เพื่อความร่มเย็นเพื่อความอบอุ่นเพื่อความสุขของหมู่ของคณะนั่นเองเพราะฉะนั้นอันนี้ก็หวังใจว่าพวกเราทุกท่านทุกคนคงจะร่วมไม้ร่วมมือพร้อมเพรียงกันที่จะรักษา สวนแสงธรรมเราแห่งนี้ให้เป็นที่สัปปายะเป็นที่เหมาะที่ควรต่อการเป็นสถานที่ในการประกอบกิจอันเป็นบุญเป็นกุศลดังเช่นในวันนี้แล้วก็จะเป็นสถานที่ประพฤติปฏิบัติธรรมจะเป็นสถานที่ที่ให้การศึกษา ข้ออรรถข้อธรรมแล้วก็เป็นสถานที่ให้น้อมนำเอาข้ออรรถข้อธรรมนั่นแหละมาประพฤติปฏิบัติรวมเข้าสู่กายวาจาใจของพวกเราทุกท่านทุกคนตลอดไปเด้อ